วันนี้มาเปิดประวัติคร่าวๆให้ฟังกันนะคะ เริ่มตั้งแต่เรื่องการศึกษาเลยนะคะ ปริญญาตรีค่ะ รัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นสนใจและใฝ่รู้เรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนเป็นนิสิต เสร็จแล้วไปต่อป.โทก็สาขานี้ต่อนะคะ รัฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ จากนั้นการงานก็มาเกี่ยวกับการต่างประเทศโดยตรงเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ปี 22 นะคะทำงานที่กระทรวงต่างประเทศค่ะ ปี 50 นะคะ ได้เป็นเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทย ประจำที่ไหนคะ สหประชาชาติจ้ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นปี 53 นะคะ ก็ยังเป็นประธานคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติอีกแล้วนะคะ และพอปี 54 ถึง 57 ค่ะ ก็ได้เป็นปลัดกระทรวงต่างประเทศ ปี 58 ค่ะ เป็นเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ปี 59 ก็เป็นเอกอัครราชทูตอีกที่หนึ่งนะคะ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ และเมื่อมาถึงปี 6667 นะคะ ก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศ และล่าสุดตอนนี้ปี 68 สดสดร้อนๆเลยนะคะ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ ก็นี่เลยนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเราค่ะ